ให้บรรดา เกิดจะมีแฟนเพลงชื่นชมสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ สุขเกษมแปรปรีสวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะในปี 2009 นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรขอให้สมปรารถนาจ้า
ใช่ฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
รักกันตลอดไปนะครับรักกันตลอดไปนะครับ
ปีหน้าเจอกันอีกนะฮะ
เดี๋ยวค่ะเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ขอให้มาทุกๆปีนะ
เหลืออีกหนึ่งเพลงค่ะ
อย่างเดียวได้นะฮะมาบ่อยๆมาบ่อยๆเลย
เพลงชาติของพวกเราเองนะคะ